เหรอ
โอ้ตั้งใจดีแท้ ตั้งใจตอนมืดเลยเนาะ
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดี
ทำงานเนาะ
เอฟซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ส.เจริญพัฒนาทุกท่านด้วยนะครับ
ที่อะไรอยู่คนเดียว
วันนี้มาเป็นตากล้องอีกแล้วครับ มาดูช่างยี่สิบบาท พ่นสี <laughs> ก่อนจะได้พ่นนี้บ่ายครับ
เที่ยงทำ
เที่ยงทำเหรอ
อืม
อันนี้เปลี่ยนสีใหม่ป่ะสีอย่างนี้เลย
ไปแล้วจ้าตอนพี่ที่แล้วสีอะไรวะ
ทำไมมันเขียวปื้อเลยมันคนพ่นเนี่ย
พี่ที่แล้วสีอะไร
ก็สี ม่วงหรือเปล่าสีขาวสีม่วง
สีขาวหรือเปล่า จำไม่ได้
ในกล้องนี่เข้มสวยเลยนะ ต้องมาดูของจริงครับ <laughs> เหลืองเลยครับ
มันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ มันไม่ค่อยเข้ม
ในในกล้องในกล้องนี่สีเขียวสวยเลย พอแต่มาดูตัวมาดูของจริงครับ เป็นสีเหลืองครับ
เพราะว่ามันเขียวนั่น
เขียวอะไร
เขียวอะไรวะไปอ่านกันดิ
เขียวอื้อลือ
สั่งมาสีเขียวอะไรนะ เขียวอะไรนะอย่างที่เราสั่งมา
เขียวอนากดะ
นารากะเหรอนารากะ
อนากดะ
ที่เหลบอกแล้วว่าสั่งสีเขียวอะไรนะที่เขาอ่านเขียวเลมอน
อันนี้ไม่ใช่เลมอนนะ
ไม่ใช่ อันนี้มันเขียวนารากะ
อืมทำไมสีนี้มันไม่ไม่เหมือนกันอ่ะเนี่ย
เนี่ย
ทำไมช่วงช่วงนี้กับช่วงนี้ทำไมไม่เท่ากันทำไมตัวนี้เข้มทำไมตัวนี้อ่อน
ไม่ซ้ำก็ได้ ถ้าเราซ้ำมาเยอะมันก็
เดี๋ยวพ่น โอ้เข้มแล้วเข้มแล้ว
เราซ้ำมาเยอะมันก็เข้มไง
มันเป็นว่าทินเนอร์เขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ทินเนอร์ตัวเนี้ยมันมันสีมันไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่ ตอนที่ใช้ทินเนอร์ตัวนั้นตอนปีที่แล้ว
อันนี้อันนี้จุดอะไรนี่ นี่จุดหนึ่งสองจุดสามจุดนี่จุดอะไร
มันไม่ออก
ยี
เช็ดแล้วจริงๆมันไม่ออก
ก็ไม่พ่นสีขาวทับตอนแรกจ้ะ โอ้ช่างยี่สิบบาทเป็นอย่างนี้เอง
ก็มันคือ มันไม่ออกเอาน้ำเขาเป็นคนขัดแล้วอันเนี้ย ล้างแล้วมันไม่ออก
แล้วทางนี้ล่ะ
อ่ะ
ทางนี้เปะยังยังไม่เปะเลย
ไม่ต้องเป๊ะข้างนั้นเขาก็ไม่ได้เป๊ะนะ
เอาไม่เปะ
ที่ที่คูณนะ
เปะก็ต้องเปะ
ไม่ต้องเป๊ะ ถ้าเป๊ะแล้วมันจะไม่เหมือนกันกับทางนั้น
ตอนนั้นก็ฉีดพ่นใหม่
โอ้โหฉีดพ่นใหม่ผ่าน นี่
ตอนนี้ไล่พ่นสีนะครับรอเลยช่างสีเนี่ย พ่นสีไม่เสร็จสักทีนะครับ
รู้จักไหมสีทูโทน
ถ้าพ่นเสร็จก็ประกอบได้เลยครับมารถเนี่ย อีกประมาณสักสองอาทิตย์ก็ได้ได้วิ่งอยู่เนาะ ได้บอลูกพี่
ได้ได้อยู่
ได้นะ ดาวก็สีเดิมครับ พ่นใหม่แล้ว
เนี่ยยันเองมาตัดออกไม่ได้ตัวสีดำ
ข้างในก็พ่นแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้แค่ปากเลยดูไปแล้ว ช่างสีเราช้า โอ้ดูฝั่งนี้อะละอาลานเลย
ที่ช้าไม่ช้าอะไรช้าเพราะสายัน
เดี๋ยวตรงนี้จะเอาสติกเกอร์มาติดนะครับตรงนี้
ถ้าเราจะพ่นปุ๊บตัดตรงนู้นตัดตรงนี้
ลุงก็ว่าติดสติกเกอร์ ปีนี้เปลี่ยนสีใหม่นะครับ สติกเกอร์ได้เปลี่ยนไหมเขียว
สติ๊กเกอร์อ่ะ
อืม
ไม่เปลี่ยนอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูก่อนนะ <laughs> เปลี่ยนเลยปี ปีละชุด ปีละชุดวะ
อืม
<laughs> กระบอกก็เรียบร้อยครับ เปลี่ยนซีลเรียบร้อย ไปเปลี่ยนเมื่อวานครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม แต่แปะไว้แล้วครับ เรียบร้อยตรงนี้ ล้อนำก็ใส่แล้วครับ ล้อนำอันใหม่ ฝั่งนี้ก็เพิ่งจะเปลี่ยน อันใหม่ อันใหม่ ใบแท็กก็เรียบร้อยครับ ใส่แล้ว อันนี้ก็ใบเก่านะครับ แต่ก็ใบเพิ่งได้ซื้อเปลี่ยนปีที่แล้วครับ ไปโน่นเลย จมทรายเลย เหลือชุดนี้ครับ ยังไม่ทันได้พ่น แล้วก็อันนั้นก็ปั๊มเก่า ถ้าเขียวแล้วนี่พ่นสีอะไรเขียว
ไหน
เนี่ยไอตัวจับ ไอหัวจรวดอะ
อันนี้
เราหัวจรวด
ใส่สีอะไรเดียว
เนาะ
สีเหลืองเหมือนกันทั้งหมดเลย
โอ้เอางั้นได้ปะ
ไม่ได้มันคือเหมือนกันไปใส่สีแดงก็ได้มั้ง
อืมอืม สีเขียวนะ
สีเขียว
<laughs> เขียวอีกแล้ว เขียวแล้ว
เขียวแล้วก็วนมาประจบเลยใส่สีเขียวอ่ะ
อ่าเขียวแหละ ใส่สีเขียวนะครับ แล้วก็ ถ้าใส่วันนี้พ่นตรงนี้เสร็จก็พรุ่งนี้ก็ใส่หัวจรวดได้แล้วครับ ใช่ไหมช่าง
ไม่จะโดนนะ
อืม
ไปเลยเหรอ
ใส่เลยแล้ว ไว้เห็นยัง จะได้เสร็จทีละอย่างทีละอย่าง
อ่า
อือหือ
แค่หาอันนั้นให้หน่อยไหม
อ่ายัง
หาเก้าอี้ให้ยืนหน่อย
ยี่หาก็เองอันนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็จะใส่หนวดกุ้งนะครับ
มันไม่
เดี๋ยวพ่อแกเป็นคนใส่หนวดกุ้งเอง หนวดกุ้งหนวดกุ้ง มันเขาเรียกอะไร ผมเรียกหนวดกุ้งนะครับ ว่าละอะไรแล้วอะไร
ไหน
เนี่ย ซินเดอร์สมาย <laughs>
เจ้าของตัดมันไม่ได้เขาเป็นยังไง
ไม่ยอมมาพ่นสีขาวทับก้อนหรอกพี่
พ่นไปแล้วพี่เข้าใจไหมมันมันเป็นอยู่ข้างใน
โอ้ ไม่ถูกใจธรรมการเลย
มันนี่จะอธิบายฟัง ตอนนี้อธิบายฟัง มันอยู่ข้างในนี้เนี่ยไปดูตรงนี้เนี่ยนี่มาดูมันฝั่งนี้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมผลงานที่พ่นสีขาวเสร็จแล้วแล้วเองมาตัดใช่ไหม ต่อให้พ่นทับมันก็ยังเป็นสีนี้อยู่
ไหนดูดิ
มันเป็นสีดำอยู่ไหมคะ อันนี้พ่นทับแล้วนะคะ
ก็ไม่ยอมเป่าก่อนเนาะ
อืม
เป่าให้มันสะอาดก่อน
ทั้งเป่าทั้งล้างทั้งขัดนี่จะเอาอะไรอีกจ๊ะฮี
ขี้โม้ไม่เชื่อ
เนี่ยต้องโทษอย่าไม่ใช่โทษคนพ่นไม่ได้นะต้องโทษคนตัด
มัวมัวมัว
ไอตอนเขาไม่พ่นสีนะไม่ตัดนะ
มัวทำยังไม่เสร็จพ่นเอาพ่นเอาเลย
มั่วแล้ว
ไอ้พ่นปากก่อนไม่เชื่อ
ถามวันนี้เสร็จยังอ๋อเสร็จแล้วพ่นเลย พ่นไม่ได้นี่เหนือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไม่ตรงตัดแก้ใหม่โอ้โห
อ๋อก็
ยอมเลย
ต้องเช็คความพร้อมให้เรียบร้อยนะ
เอ๊ะตอนถามตอนแรกนะบอกว่า
โอ้ทำงานไปดูขี้โม้จน เอฟ ซี ดูครับเถียงนี่ไม่หยุดเลยโอ้
ไม่ได้เถียงอันนี้
มามาเถียงมาเถียงช่างใหญ่อีกนะมาเถียงมาเถียงผู้จัดการอีก
อันนี้อันนี้พูดความจริง
ช่างสีวันละยี่สิบนี่เถียงไม่หยุดเลยโอ้ตายแล้วอย่างงี้
อันนี้ถามแต่ยังคนยังเอาคนเลยคนเลยหนีจะนำเนาะ
เดี๋ยวพามาดูปั๊มบ้างดีกว่านะ มาดูปั๊มดีกว่าโอ้ใบแท็กตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับปั๊ม เตรียมพร้อมพ่นสี เสร็จแล้วครับตัวนี้
มาอะไรอย่างนี้ นายน้อง
ชุดนี้ก็เป็นจำปา ชุดนี้ก็จำปาเหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นยอยติดกันแต่ตรงนี้จะเป็นจำปานะครับ เนี่ย จะวิ่งเข้าวิ่งออกได้ ก็วิ่งเข้าวิ่งออกได้ก็เหมือนกับตัวนี้ครับเนี่ย เป็นจำปาเหมือนกันครับตรงนี้เนี่ยข้างในเนี่ย ตรงนี้ผมใส่ให้วิ่งเข้าวิ่งออกได้นิดหนึ่งเล่นตัวได้ จะทำไม่ให้ซีลคอปั๊มมีปัญหาตรงนี้ก็ ดีไม่ดีก็ เอฟ ซี คอมเมนต์ได้นะครับ เนี่ย เป็นจำปานะมองเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวว่าทำแบบนี้เดี๋ยวว่าไม่ดี <laughs> มันเป็นจำปานะครับมันวิ่งได้ตรงนี้ ไม่ใช่ติดนะครับ เสร็จได้ยังจ๊ะ
โอเค
ได้แล้วใช่ไหม
กว่าจะได้
โอ้ก็จะได้โอเค เอาไปกินไปได้อะไรได้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำน้ำเปล่าไง
น้ำเหรอกินแต่น้ำเป๊ปซี่ อืม
อย่าบอกนะว่าถ่ายหนูอีก
ถ่ายเลยเนาะ เนี่ยครับล้อนำเก่า
อ้าวทำไมเนี่ย อันนี้ก็
ล้อนำเก่าล้อนำเก่าวันนี้ไม่มี <laughs> ไม่มีว่าจะบรรยายอะไรคิดไม่ออกพูดไม่ถูกนะครับบลังบแลงเลย <laughs>
แต่ว่าเจ้าของพูดถึงนู่น
เหลือก็พ่นสีเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ยกมันลงมาน้ำขึ้นละ
เราล้างยังไม่ได้ขึ้น
ท่อน้ำทำใหม่ไหมทำใหม่เหรอท่อท่อน้ำ
จ้ะทำไมก็ได้
ท่อน้ำก็เดี๋ยวคอยดูนะครับ
เอาเข้มมากไหม
เข้มเข้มเลยอ่ะ
ฮะ
เข้มเหมือนตรงคอนั่นน่ะทางนั้นน่ะ
หวานนั้นพ่นหลายรอบอยู่นะ
เดี๋ยวค่อยพ่นอีกรอบหนึ่ง ต้องเอาแลกเกอร์มายิงได้ไหม
ฮะ
แลกเกอร์
ไม่ใช่อะไร
แลกเกอร์แลกเกอร์
เอาไปเคลือบมันนะ
นั่นแหละ
ว่าขอถ้ายิงทั้งคันเลย
<laughs> เอาไปอบไปเอาไปอบ
โอ้
มีหม้ออบอยู่ด้วยไปอบ
โอ้โหไฟ
<laughs> ถ้าเราไปตากแดดมันจะดีไหม ถ้าเราไม่ได้อบอ่ะ
ปกติเขาอบอยู่ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้
อบความร้อนนะ เป็นยังไงอบอบก็ร้อนเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวก่อนนะ
อบไอ้น้ำ
ปกติเขาก็อบใช่ไหม
อืม
แต่เรายังไม่ได้ถึงขั้น
ถ้าพ่นหนาๆก็ไม่เป็นไรแล้วนะพ่นหนาๆก็โอเค ตัวนี้
มันก็ยังไม่ได้เลย ว่าจะ
ช่วงล่างเช็คเรียบร้อยครับรอยแตกรอยร้าวมีนิดหน่อยเช็คแล้วครับ แล้วก็ตะแกรงตะแกรงค่อยใส่ เหลือลูกตู้ครับลูกตู้ยังไม่ทันได้ไปเปลี่ยน ลูกปืนครับ ลูกตู้อยู่นู้นไหนนู่นอยู่ไกลนู่นนะครับ ลูกตู้ วันนี้งานมีอะไรบ้างก็มีชุดนี้ มัวแต่วิ่งซื้ออะไรด้วยครับซื้อสีซื้ออะไรด้วย แล้วก็ให้ เจ๊เขียวก็สีหมดก็พ่น เพิ่งก็ได้ไปซื้อสีมาพ่นสี รองพื้น แล้วก็แก้ชุดลูกเตะตรงนี้ นิดหน่อย ก็เหลือท่อนี้ครับท่อนี้ต้องแก้ใหม่ลูกปืน แขนแตก ลูกปืนตัวนี้นะครับแขนแตกแล้วก็ต้องแก้ใหม่ ทำท่อขึ้นใหม่ ท่อขึ้นนี่ท่อเดิมแต่ว่า ทำรู ท่อลงใหม่ ดูอะไรอีก <laughs> รถอัดฟาง รถอัดฟางก็ว่างๆก็เวลารออะไรก็ ทำนิดหน่อย ประมาณนี้นะฮะ ตัวดึงฟางเข้า เสร็จแล้ว ลองแล้วเอาฟางใส่แล้ว มันจะมีเสียงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มอเตอร์ ครับมอเตอร์ประกอบเมื่อวานเสร็จเรียบร้อย สองลูกครับ ที่เอาความอย่างนี้ดูว่าน้ำมันมันจะรั่วไหมครับมันจะไหลไหม เติมน้ำมัน อันนี้ก็เปลี่ยน ซีลคอขัดเพจขัดเจียเพจเจียอะไรเรียบร้อย มอเตอร์สองลูกเช็คเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ เวลาก็ใกล้มืดแล้วครับ เหลือโอ้เหลือเก็บงานตกกรองน้ำมันไปปีที่แล้ว กรองอยู่สูงเวลาขึ้นลงคนาก็ น้ำมันขยันขาดสาย แต่ปีนี้ก็ไว้ข้างล่างข้างล่างเตี้ยๆหน่อย ตัวมอเล่ปั๊มนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้เป็นลูกเจ็ดนิ้ว เราจะเปลี่ยนหกนิ้วดีไหมเนาะเย่ <laughs> เจ็ดนิ้วนะครับเนี่ย โอ้ถ้าเปลี่ยนหกนิ้วเนี่ยวิ่งกระจายเลย เพราะว่า ตัว ตัวขับมันเก้า ถ้า ถ้าเปลี่ยน หกนิ้วเนี่ยโอ้วิ่ง สุดยอดแต่ว่ามันก็จะเลี้ยวหนักนิดนึง ก็ใส่เจ็ดอย่างเดิมนี่แหละครับแต่ว่ามาเล่นนี่มันเก่าแล้ว ร่องมันลื่นนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ จะได้ไม่กินสายพาน ปั๊มนี่เบิ่มเลยโอ้ แต่เปรียบเทียบกับตัวเก่านี่ตัวนี้ใหญ่มากเลย ตอนแรกผมคิดว่า หุ่นจะไม่ห่างกันแต่ดูไปแล้วโอ้หุ่นห่างกันเยอะเลย มองออกง่ายๆเลยแต่อยู่ข้างล่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ สอเจริญพัฒนานะครับ สวัสดีครับ